สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วกับการตรวจดวงชะตารายเดือนนะคะ คลิปนี้เป็นการตรวจดวงชะตารายเดือนนะคะของคนวันศุกร์นั่นเองในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2565 นะคะ เดี๋ยวมาสับไพ่กันนะคะ แล้วก็เลือกไพ่ทั้งหมด 12 ใบนะคะ เป็นตัวแทนของ 12 ภพเรือนนะ เหมือนเดิมเลย มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 นะคะ เรียบร้อยแล้ว 12 ใบมาดูกัน ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะ โอเค มาดูกันในเรื่องของตัวตนอารมณ์ก่อนเลยนะ คนวันศุกร์ค่ะ คนวันศุกร์ชาวธาตุน้ำนะคะ ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะฟุ้งซ่านนะคะ แต่ว่าฟุ้งซ่านไปในทางที่ดีนะคะ เราจะมีความรู้สึกว่าเราอาจจะหากิจกรรมอะไรใหม่ๆนะคะ ที่เราอยากจะทำหรือว่าเราสนใจนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คนวันศุกร์เองจะมีในเรื่องของความอ่อนไหวทางด้านอารมณ์อยู่แล้วแหละ แต่ว่าในเดือนนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของการที่จะไปเรียนไปศึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของศิลปะ การทำขนม การทำอาหาร หรือว่าเป็นการเทคคอร์สอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเอง เป็นการเสริม เป็นการหาความสุขให้กับตัวเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ทีนี้ในเรื่องของภาวะอารมณ์เนี่ยมันขึ้นมาว่าดีชัดเจนอยู่แล้ว ก็ถือว่าเรานะคะจับหลักความรู้สึกตัวเองถูกเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าในเรื่องของตำแหน่งงานค่ะในเดือนนี้เนี่ย นี่ขึ้นมานะคะกำมาขึ้นมาแบบนี้ค่ะในเรื่องของงานหลักค่ะค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็รู้สึกกดดันนะคะ ถามว่าเราทำได้ไหมเราทำได้แต่เพียงแต่ว่าบางครั้งเราทำแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเองเท่าไหร่หรือว่าในเรื่องขององค์กรในเรื่องของคนที่ทำงานบริษัทบางอย่างอาจจะมีอะไรที่เรามีความรู้สึกว่าไม่ถูกอกถูกใจแต่เราก็คือจะต้องไหลตามน้ำจะต้องทำตามนั้นนะคะส่วนคนที่เป็นในเรื่องของเจ้าของธุรกิจนะทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการคิดปัญหานะคะต่างๆเข้ามานะคะจุกจิกวุ่นวายนะคะแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยบางอย่างเราอาจจะมีในเรื่องของความลับความรู้สึกบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะสื่อสารหรือว่าพูดออกไปบอกกับใครได้นะคะถึงแม้ในเรื่องของการเงินค่ะค่อนข้างขอโทษค่ะพูดถึงในเรื่องของการงาน ค่อนข้างที่จะเครียดนะคะแต่พูดถึงในเรื่องของเงินเนี่ยยังพอไปรอดไหมยังพอไปรอดแต่ว่าในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะต้องประหยัดนะจะต้องใช้จ่ายเฉพาะในสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าจำเป็นจริงๆเพราะว่าเงินที่เราหามาได้เนี่ยมันจะพอ cover กับค่าใช้จ่ายนะคะก็คือรายรับรายจ่ายเนี่ยมันมีพอๆกันในเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนนึงที่เงินเก็บเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะคะทีนี้นะคะสิ่งที่ต้องระวังนะคะต้องระวังค่ะเกี่ยวกับในหนี้ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของแง่กฎหมายหรือการที่คุณจะไปค้ำประกันไปช่วยเหลือใครนะคะรวมถึงในเรื่องของการที่ไปกู้ส่วนตัวนะคะไปกู้แบบทั่วไปที่ไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของแบงค์นะคะก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะทีนี้มันจะผ่านไปได้ไหมมันผ่านไปได้ไหมมันผ่านไปได้อย่างยากลำบากนี่แหละแต่สุดท้ายนะคะตำแหน่งที่ขึ้นมาเนี่ยก็คือกลายเป็นว่าตัวคุณเองเนี่ยยังมีในเรื่องของคนที่จะเข้ามาอุปถัมภ์มาช่วยนะคะคือคนวันศุกร์เองในเดือนนี้มันเหมือนจะไม่รอดนะแต่เอาจริงๆแล้วมันรอดไหมมันรอดค่ะก็ต้องพยายามที่จะคิดคำนวณในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของรายรับรายจ่ายดีๆในเรื่องของการที่จะใช้จ่ายตามใจเนี่ยอย่างที่ครูบอกไปนะคะบางทีเราอาจจะเจออะไรถูกใจอยากจะซื้อก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าขึ้นมาว่าเงินที่เราหากับเงินที่เราต้องการเนี่ยมันค่อนข้างที่จะพอดีกันเลยนะคะก็ต้องระมัดระวังส่วนในเรื่องของอื่นๆนะคะในเรื่องของเพื่อน ช่วงนี้คนวันศุกร์เองปกติแล้วคนวันศุกร์จะเป็นคนที่เหมือนกับชอบคุยชอบสังสรรค์ชอบ ปาร์ตี้นะคะเวลามีใครมาแบบนี้แต่กลับกลายเป็นว่าในเรื่องของเพื่อนในเดือนนี้คุณอาจจะค่อนข้างที่จะห่างหายกับเพื่อนไม่ค่อยอยากจะสุงสิงวุ่นวายกับใครเท่าไหร่นะคะอยากจะอยู่บ้านอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าบางทีเพื่อนมาหรือว่าคนที่คุณมีการพูดคุยด้วยอย่างเงี้ยคุณจะมีความรู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าไม่ชอบใจในพฤติกรรมอะไรบางอย่างของเขานะคะคุณเลยเลือกที่ว่าหยุดดีกว่าฉันอยู่คนเดียวดีกว่าฉันไม่ยุ่งกับใครดีกว่าอันนี้คือสิ่งที่แบบฉันสามารถทำได้โดยที่ไม่กระทบกระเทือนใครนะคะส่วนคนที่กำลังมองหางานใหม่นะคะงานใหม่มีไหมงานใหม่มีทีนี้งานใหม่เนี่ย ขึ้นมาอาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่คุณต้องการเช่นบางคนอยากจะทำงานใกล้บ้านอาจจะได้ไปในเรื่องของโซนที่มันไกลหน่อยแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะคะส่วนคนที่อยากจะหาในเรื่องของรายได้เสริมอาชีพเสริมต่างๆขึ้นมาดีไหมขึ้นมาดีนะคะตำแหน่งในเรื่องของปุตตะการคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมาอันนี้คือดีหมดเลยนะคะแต่ว่ามันจะเป็นในเรื่องของการที่เราจะใช้ในเรื่องของความสามารถของตัวเองหรือสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเข้ามาต่อยอด นะเวลาตอนที่ดูในเรื่องของ งานนะคะงานเสริมต่างๆเนี่ยต้องดูตรงนี้แต่เป็นของเก่านี่แหละเข้ามาต่อยอดก็จะส่งผลดีด้วยทีนี้ในเรื่องของการทำธุรกิจหรือทำอะไรเสริมเพิ่มเติมในเดือนนี้เหมาะกับการที่ต้องทำคนเดียวมากกว่าค่ะการที่ทำคู่กับคนอื่นคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะเป็นตัวเองเต็มร้อยในเรื่องของการตัดสินใจหรือในเรื่องของการทำอะไรที่แบบบางครั้งเรามีความคิดเอ๊ะทำแบบนี้แต่ว่าบางทีอาจจะมีบางคนมาขัดเราแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราไม่ enjoy แล้วไม่มีความสุขกับตรงนี้ในสิ่งที่ทำละเวลาตอนที่เราทำอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมนะคนวันศุกร์เนี่ยจะขับเคลื่อนจากในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความรู้สึกคือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฉันจะต้องอิงความรู้สึกของฉันเป็นหลักมันเลยกลายเป็นว่าทำอะไรก็แล้วแต่โดยยืนในเรื่องของพื้นฐานความสุขใจของคุณนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งพันธุค่ะ ตำแหน่งพันธุแล้วก็ตำแหน่งสุภะนะคะตำแหน่งพันธุเนี่ยพูดถึงในเรื่องของเจ้าที่นะคะสุภะเนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนพูดถึงในเรื่องของเจ้าที่แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขึ้นมาในเรื่องของเจ้าที่อันนี้คือดีส่งเสริมไม่ได้มีอะไรนะคะแต่ว่าในเรื่องของพื้นที่บ้านเนี่ยอันนี้จะต้องมีการปรับมีการแก้ไขนิดนึงนะคะอาจจะมีการในเรื่องของการที่ซื้อของเพิ่มเติมนะคะแต่ว่าเป็นของที่เหมือนกับเป็นของใช้ของที่จำเป็นที่คุณจะต้องเสียเงินไปนะคะไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายส่วนในเรื่องของที่บ้านค่ะต่างคนต่างอยู่ตำแหน่งของครอบครัวต่างคนต่างอยู่ไม่มายุ่งเกี่ยวกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของตำแหน่งสุภาพเมื่อกี้ที่บอกไป ถ้าเกิดมองในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่ขึ้นมาเป็นแบบนี้แปลว่าอะไรคะในเรื่องของการลั่นในเรื่องของการที่เราพูดนะคะการที่มีในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวหรือว่าตั้งสัจจะอะไรไว้จะต้องทำให้ได้เพราะว่าขึ้นมาว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะไม่ค่อยปลื้มเราเท่าไหร่นะคะในเรื่องของการที่เราพูดไปเราทำอะไรไปแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณกลับมาปฏิบัติคุณกลับมาแก้ไขทำดีเหมือนเดิมท่านก็ยังอยู่ข้างๆคุณเสมอนะคะทีนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรนะคะในเรื่องของพลังของความศรัทธาในเดือนนี้ไม่รู้เป็นอะไรคนวันศุกร์เองเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเราหมดพลังใจในเรื่องนี้นะคะก็ย้ำไว้อีกรอบนึงแล้วกันว่าท่านยังอยู่ข้างๆนะคะยังอยู่กับเราเสมอก็ขอให้คุณกลับมาปฏิบัติอะไรที่ผิดพลาดไปแล้วก็ให้แก้ไขอย่างบางคนเคยตั้งสัจจะเอาไว้ว่าจะมีในเรื่องของการสวดมนต์มีในเรื่องของการที่จะทำอะไรให้กับท่านทุกวันไหนแบบนี้อาจจะลองไหว้ท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลองบอกลองขอขมาไปนะคะแล้วก็แก้ไขทุกอย่างก็จะดีขึ้นแน่นอนนะคะส่วนในเรื่องของปัจจุบันบ้างดีกว่าตำแหน่งผู้ใหญ่ไม่ค่อยดีต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะการขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะคะทีนี้ ในเรื่องของการทะเลาะการขัดแย้งกับผู้ใหญ่เนี่ยคุณต้องระวังคำพูดของตัวเองนะคะเพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของปากเสียงการทะเลาะกันการพูดจารุนแรงเนื่องจากว่าคนวันศุกร์เองเนี่ยบทจะยอมก็ยอมนะแต่ถ้าเกิดบทจะไม่ยอมเนี่ยเราจะพูดจารุนแรงเลยฉะนั้นก็ต้องพยายามที่จะประคองในเรื่องของสติดีๆเวลาตอนที่จะคุยอะไรกับใครซึ่งตำแหน่งอลิเองก็ขึ้นมาเป็นผู้ชายนะคะผู้ชายแก่นะคะแต่จริงๆแล้วอะในเรื่องของตำแหน่งสุภาพมันขึ้นมามันไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นผู้หญิงเพศหญิงหรือเพศชายเอาเป็นว่าคนที่อายุมากกว่าคุณ หรือคนที่มีตำแหน่งมากกว่าคุณคนที่เป็นหัวหน้างานของคุณคุณมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะขัดแย้งกับเขาก็ต้องระมัดระวังตรงนี้นะคะคราวนี้นะโอ้ดูแล้วเครียดจังเลยมาดูในเรื่องที่ชื่นใจกันบ้างดีกว่านะคะเรื่องที่ชื่นใจจะมีอะไรคะตำแหน่งปัตตานีค่ะนะถึงแม้ทุกอย่างจะไม่ดีไม่ได้ดั่งใจแต่สิ่งหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าเป็นน้ำหล่อเลี้ยงในหัวใจเราซึ่งเป็นน้ำหล่อเลี้ยงที่สำคัญมากที่สุดนั่นก็คือตำแหน่งในเรื่องของคู่รักค่ะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วสำหรับคนที่เป็นแฟนกันขึ้นมาว่าแฟนคุณเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเอาใจใส่คุณในเดือนนี้นะคะถึงแม้คุณจะมีอารมณ์ติดไปบ้างแต่เมื่อไหร่ที่คุณมีความรู้สึกว่าอ่อนแอแล้วต้องการกำลังใจจากเขานะคะคนนั้นเขาก็ยังพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณอยู่เสมอนะคะส่วนคนโสดค่ะ คนโสดเป็นยังไงนะคนโสดเลือกเยอะค่ะยังคงต้องโสดต่อไปนะคะมีความรู้สึกว่าช่วงนี้โอ้โหเราสวยมากเราดูดีมากนะคะเลยทำให้เราค่อนข้างที่จะเลือกเยอะนิดหนึ่งทีนี้พอมีคนเข้ามาแล้วไม่ถูกใจปุ๊บเป็นยังไงคะตัดไปเลยค่ะไม่ให้โอกาสบางคนอาจจะเอ๊ะคุยคุยไปให้โอกาสเขาหน่อยดีกว่าแต่เรามีความรู้สึกว่าเราฝืนความรู้สึกตัวเองไม่ได้อะนะคะฉันมีเป้าหมายแล้วว่าฉันต้องการสเปคแบบนี้นะคะฉันต้องการคนแบบนี้ถ้าเกิดไม่ใช่คนแบบนี้ฉันไม่เอามันเลยกลายเป็นว่าในเดือนนี้คุณเองอะยังคงต้องโสดต่อไปนะคะเพราะสวยเกินไปหล่อเกินไปนั่นเองนะคะ <laughs> ต่อมา ตำแหน่งมรณะกันบ้างดีกว่าคิดมากแน่นอนนะคะอันดับแรกเลยค่ะต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการคิดมากแล้วก็มีในเรื่องของอาการปวดคอบ่าไหล่นะแต่ว่าหนักๆเลยมันจะเป็นปวดบริเวณคอบริเวณท้ายทอยฉะนั้นคนที่เป็นไมเกรนหรือมีในเรื่องของความเครียดอยู่แล้วเนี่ยจะต้องหมั่นดูแลสุขภาพนะคะของตัวเองด้วยคือมันขึ้นมาเกี่ยวกับพวกคอช่วงหลังทั้งหมดเลยนะคะเกณฑ์อุบัติเหตุให้ระมัดระวังค่ะนะคะอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางแต่ว่าเป็นการเดินทางในเวลากลางคืนนะบางทีเราอาจจะไม่ ชินกับเส้นทางนั้นๆมีความรู้สึกว่าไปไม่เป็นไรหรอกแค่นี้อย่างเงี้ยอาจจะมีในเรื่องของความประมาทเกิดขึ้นก็ต้องระมัดระวังนะคะแต่ว่าไม่ได้มีในเรื่องของอะไรร้ายแรงเท่าไหร่อาจจะมีการเฉี่ยวชนหรือว่ามีในเรื่องของการหกล้มฟกช้ำเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะคะ ส่วนนะคะตำแหน่งลาภะ ไหนดูซิตำแหน่งลาภะมีไหมตำแหน่งลาภะขึ้นมานะคะลาภะเนี่ยมีไหมขึ้นมา 50-50 เอาจริงๆนะถ้าเกิดไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้แปลว่าเกณฑ์ในเรื่องของการเสี่ยงโชคมันค่อนข้างที่จะน้อยแต่เข้าใจว่าใจมันรักนะทีนี้ว่าในเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ยจะได้มาจากไหนจะได้มาจากสัตว์เลี้ยงค่ะนะคะจะได้มาจากสัตว์ที่เป็นสื่อนำโชคให้กับคุณนะคะส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริม การทำบุญเสริมนะก็ยังต้องทำบุญนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของน้ำนะคะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะจะหมายถึงอะไรบ้างนะคะในเรื่องของการถวายน้ำถ้าเกิดช่วงนี้ไปถวายสังฆทานก็ถวายน้ำได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือถ้าเกิดเป็นไปได้เพิ่มเติมก็คือเป็นในเรื่องของการแจกของนะคะแจกของกินทำโรงทานขึ้นมาเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็นสิ่งที่มาส่งเสริมเรานะคะส่วนในเรื่องของเลขนำโชคนะคะเลขนำโชคเดี๋ยวเรามาดูกัน หยิบให้3ใบนะคราวที่แล้วของคนวันศุกร์งวดที่แล้วออกมาด้วยนะคะเป๊ะๆเลยไม่รู้มีใครถูกหวยบ้างหรือเปล่านะคะเดี๋ยวงวดนี้ลองหยิบอีกทีนึงแล้วกันอ่ะขอให้เฮงๆนะคะสำหรับคนวันศุกร์28 87 84นะคะตามนี้เลยนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการทำนายทั้งหมดอย่าลืมนะเป็นกำลังใจให้กับครูด้วยง่ายๆโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ขึ้นมานิดนึงนะคะจะได้รู้ว่ามีคนติดตามอยู่นะคะก็ขอบคุณมากๆแล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ